สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแผนธุรกิจเกี่ยวกับของในท้องถิ่น นั่นก็คือปาลอกะโป๊ะหรือที่เรียกกันว่าหัวเกรียบค่ะ แนวธุรกิจการทำปาลอกะโป๊ะหรือหัวเกรียบของเรา คือการนำเนื้อปลาหรือกุ้ง ที่ได้มาจากชาวประมง แทนการซื้อที่ตลาดเพื่อคงความสดใหม่ของปลาและกุ้ง อีกทั้งยังเป็นของว่างทานเล่นที่นิยมในภาคใต้โดยเฉพาะชาวชุมชนมุสลิมค่ะ จุดเด่นสินค้าของเรา คือกรอบ หอม อร่อย เก็บได้นาน กินเล่น หรือนำเป็นของฝากก็ดี วัตถุดิบที่ใช้ คือมาจากธรรมชาติ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่แต่งสี แต่งกลิ่น รสชาติ เนื้อปลาและเนื้อกุ้งแท้ๆจากทะเลค่ะ แนวธุรกิจของเราจะสนับสนุนคนในพื้นที่โดยการใช้แรงงานและวัตถุดิบจากท้องถิ่น สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและชุมชน กลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง นักท่องเที่ยวค่ะ ที่นิยมซื้อเป็นของฝากจากท้องถิ่น สอง คนทั่วไป เป็นของว่างกินง่ายรสชาติอร่อย สาม ผู้ประกอบการด้านการแปรรูปใช้ต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะ สินค้าและการบริการ หัวเกรียบของเรา มีสองสูตรด้วยกัน หนึ่ง หัวเกรียบสูตรปลาแท้จากทะเล เหมาะทั้งสำหรับคนที่แพ้กุ้ง สอง หัวเกรียบรสชาติกุ้งสำหรับคนที่อยากลองรสชาติใหม่ๆ ปาลอกือโป๊ะหรือหัวเกรียบของเราทำสดใหม่ทุกวันไม่มีตกค้างที่จะเอาของเก่านำมาขายใหม่ เรายังบรรจุขายแบบปลีกและแบบของฝากค่ะ วิเคราะห์การตลาด กลุ่มเป้าหมาย นักท่องเที่ยว ตลาดนัดของฝาก คนในพื้นที่ ผู้ประกอบการ คู่แข่ง ข้าวเกรียบแบบอื่น หรือมันฝรั่งทอดค่ะ แนวโน้มการตลาด ตลาดสินค้าจากธรรมชาติ และคนรักการซื้อของคนในชุมชนค่ะ แผนการตลาด ช่องทางการขายเราจะมีขายทั้งแบบออนไลน์และหน้าร้าน ขายตรงหน้าร้านนะคะ เราจะออกทั้งบูธ งานโอท็อป ร้านขายของฝากค่ะ ขายออนไลน์เราจะมีทั้งทาง Facebook Shopee TikTok Instagram และ Lazada ค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ลูกค้าใหม่ซื้อกี่ชิ้นเราก็ส่งฟรีให้ค่ะ ส่วนลูกค้าเก่าซื้อสามชิ้นเราจะแถมให้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่สมัครสมาชิกนะคะ เราจะมีสะสมแต้มไปเรื่อยๆ เพื่อรับสิทธิ์ส่วนลดค่ะ แผนการผลิต เราจะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น นั่นก็คือปลาและกุ้ง เราจะผลิตแบบกลุ่มแม่บ้านหรือสหกิจชุมชนค่ะ และเราจะเน้นคุณภาพและความสะอาดตามมาตรฐานของ ออ ยอค่ะ โครงสร้างขององค์กรนะคะ นางสาวสวรักษ์สุเรนจะเป็นผู้ประกอบการค่ะ นางสาวสวิตาปานสุขจะเป็นฝ่ายการตลาดดูแลสื่อออนไลน์ค่ะ นางสาว Nursofia Yasakul จะเป็นฝ่ายผลิตค่ะ นางสาวอาฟานีมาแซจะเป็นฝ่ายจัดส่งและสต็อกสินค้าค่ะ และนายปฏิพัฒน์แซ่ทั่งจะเป็นฝ่ายการตลาดนั่นก็คือออกบูธตามงานต่างๆค่ะ แผนการเงินธุรกิจนะคะ ต้นทุนผลิตต่อชิ้น สามสิบ บาทต่อแท่งค่ะ ราคาขายปลีกเราจะขายอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ กำไรต่อชิ้นก็คือ สิบ บาทค่ะ งบลงทุนเริ่มต้นนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึง สองหมื่น บาทค่ะ มีทั้งเครื่องมือ วัตถุดิบ บรรจุภัณฑ์ และก็จ้างคนค่ะ ประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นนะคะ ความปลอดภัยด้านอาหาร เราจะมี สาม ประเด็นค่ะ ประเด็นที่หนึ่ง วัตถุดิบนะคะ ความเสี่ยงก็คือวัตถุดิบหมดอายุ ปนเปื้อนเชื้อรา หรือสารเคมีตกค้างค่ะ แนวทางป้องกันหรือแก้ไขนะคะ เลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบวันหมดอายุ แล้วก็เก็บรักษาในที่แห้งค่ะ ประเด็นที่สอง กระบวนการการผลิตค่ะ ความเสี่ยง การปนเปื้อนจากมือคนทำ อุปกรณ์ หรือแมลงค่ะ แนวทางการป้องกันหรือแก้ไขนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่สะอาด ล้างมือทุกครั้งก่อนผลิต สวมถุงมือ หรือหมวกคลุมผม ควบคุมสุขลักษณะพื้นที่ผลิตค่ะ ประเด็นการเก็บและการจำหน่าย ความเสี่ยง เก็บหัวเกรียบในที่ชื้น เกิดรา เก็บ หรือจำหน่ายโดยไม่ปิดคลุม แนวทางการป้องกันหรือแก้ไข เก็บในภาชนะที่สะอาด ปิดสนิท หลีกเลี่ยงความชื้นและแสงแดด ใส่ถุงบรรจุภัณฑ์ที่ปลอดภัยและเหมาะสมค่ะ เสี่ยงด้านคุณภาพและผลิตภัณฑ์ ประเด็นของรสชาตินะคะ ความเสี่ยง รสชาติไม่คงที่ เค็มหรือหวานเกินไป ทำให้ลูกค้าไม่พอใจค่ะ แนวทางการป้องกันและแก้ไขนะคะ ชั่งตวงวัตถุดิบอย่างแม่นยำ ใช้สูตรมาตรฐาน ทดลองชิมก่อนบรรจุค่ะ ประเด็นเนื้อสัมผัสนะคะ ความเสี่ยง หัวเกรียบเหนียว แตกง่ายหรือไม่กรอบค่ะ แนวทางป้องกันหรือแก้ไขนะคะ ควบคุมอุณหภูมิและเวลาการทอดหรืออบให้ดี เก็บในที่แห้งสนิท ใช้วัตถุดิบคุณภาพดีค่ะ สีและรูปร่างนะคะ ความเสี่ยงก็คือสีคล้ำเกินไป ไม่สวย หรือรูปร่างไม่สม่ำเสมอค่ะ แนวทางการป้องกันหรือแก้ไขนะคะ ควบคุมความร้อนในการผลิตค่ะ ฝึกทักษะการทำให้ได้ขนาดใกล้เคียงกันค่ะ ด้านวัตถุดิบและ supply chain นะคะ ประเด็น แหล่งวัตถุดิบ ความเสี่ยง วัตถุดิบไม่ได้มาตรฐาน มีสิ่งปลอมปน หรือสารตกค้างค่ะ แนวทางป้องกันหรือแก้ไขนะคะ เลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ตรวจสอบคุณภาพและใบรับรองมาตรฐานค่ะ ประเด็นความต่อเนื่องของวัตถุดิบนะคะ ความเสี่ยง วัตถุดิบขาดตลาด ทำให้ผลิตไม่ได้ตามออเดอร์ค่ะ แนวทางป้องกันหรือแก้ไขนะคะ มีผู้จัดหาหลายแหล่งสำรอง วางแผนสต็อกล่วงหน้าค่ะ ประเด็นการขนส่งวัตถุดิบนะคะ ความเสี่ยง วัตถุดิบเสียหายหรือปนเปื้อนระหว่างขนส่ง แนวทางป้องกันหรือแก้ไข ใช้วิธีการขนส่งที่เหมาะสม เลือกผู้ขนส่งที่ได้มาตรฐาน ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ก่อนรับเข้าค่ะ ด้านการยอมรับของตลาดนะคะ ประเด็น รสนิยมผู้บริโภค ความเสี่ยง ผู้บริโภคไม่นิยมรับประทานหรือไม่ถูกปาก แนวทางป้องกันหรือแก้ไขค่ะ พัฒนารสชาติ สูตรใหม่ ทดลองตลาด รับฟังความคิดเห็นของลูกค้าค่ะ ประเด็นการแข่งขันนะคะ ความเสี่ยง มีสินค้าคล้ายกันจำนวนมาก ราคาถูก หรือมีชื่อเสียงมากกว่าค่ะ แนวทางป้องกันหรือแก้ไขนะคะ สร้างจุดเด่นของสินค้าค่ะ เช่น บรรจุภัณฑ์สวยงาม คุณภาพดี ใช้เรื่องราวชุมชนหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยค่ะ ประเด็นการรับรู้แบรนด์ ความเสี่ยง ลูกค้าไม่รู้จักหรือไม่เชื่อมั่นในสินค้า แนวทางป้องกันหรือแก้ไขนะคะ ทำการตลาดออนไลน์หรือออฟไลน์ แจกชิม โปรโมชั่น สร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือค่ะ ด้านกฎหมายและมาตรฐาน ประเด็นการจดทะเบียนและอนุญาต ความเสี่ยง ไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายอาหาร หรือไม่จดทะเบียนผู้ประกอบการ แนวทางป้องกันหรือแก้ไข ดำเนินการจดทะเบียนร้าน ผู้ประกอบการ ขออนุญาตจำหน่ายอาหารตามกฎหมาย ประเด็นมาตรฐานความปลอดภัยอาหาร หรือ อย ความเสี่ยง ผลิตภัณฑ์ไม่ผ่านมาตรฐาน อย จี เอ็ม พี หรือ เอช เอ ซี ซี พี แนวทางป้องกันหรือแก้ไข ศึกษาข้อกำหนด เข้ารับการอบรม และดำเนินการให้ได้มาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ เป็นการแสดงฉลากสินค้า ความเสี่ยง ฉลากไม่ครบถ้วน เช่น วันผลิต วันหมดอายุ ส่วนประกอบ แนวทางป้องกันหรือแก้ไข จัดทำฉลากถูกต้องตามกฎหมาย ระบุข้อมูลโภชนาการ ผู้ผลิตอย่างชัดเจน และนี่คือโฉมหน้าของผู้จัดทำและคิดค้น แนวทางธุรกิจปาลอกือโป๊ะ หรือหัวเกรียบค่ะ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ